ทักทายได้หน่อยทักทาย
Let it go Let it go
เฮ้ยเลือกใครออกวะดูเดินไป
กูยิงกระเป๋าที่ยิงกระเป๋าที่
เลือดใครเลือดออกกูปรับภาพต่ำไม่รู้อ่ะ
เด้งที่เป็นเปล่าวะ
เย็ดแม่
ต้องชนะต้องชนะ
อะไรนี่กูยิง3 ดาวทีนึงกูเป็นวิลเลียมเลยน่ะ
ละบาเย่ลบ15เองเป็น3 ดาวอ่ะ
แจ๊ะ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 
ก่อนอย่ายิงมันนะเข้าใจปะ
ครับ
สนแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่กลับมาเล่นแล้วอ่ะแม่
โอ้ยไม่มีตี้อูตี้หน่อย
ตี้อุ้ยตี้ใครไม่รู้รับมา
มึงก็ฟังพี่อูดิสัตว์ยัดแม่ไม่สนแล้วแม่งตาย
แล้วใครก็ฟันกันเล่นมันอ่ะ
ไอ้รักมึงวิ่งมาลงเลย
อ๋อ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 กูเอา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 ด้วยกูเอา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 ด้วย
โอ้แม่นแม่นแม่น
ไอ้หมิงไปไหนวะ
กูเอาด้วยคนกูเอาด้วยคน
ฟันกันเล่นก็อยากฟันตาม
ไอ้หมิงไปไหนเนี่ย
แต่ก็ได้เชิญที่เคเอสที2หน่อย
พี่เองพี่เอง
กูเกลียดไอ้สัตว์เอ้ย
เหนียวไก่
ซ่อมทางดาบเนี่ย
พี่นิว
ครับผม
บอยเอง
อ่า
รักลง
ยองยองจับทางเหรอเอาเขาลงทางเหรอ
ไก่ไม่ได้ลงเหรอวะ
เหนียวไก่ไฮไม่มา
ฟันหยุดเล่นกันได้ไหมกูขอ
อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าคนในตี้ไอ้เหี้ย
พวกมึงรักกันเหมือนพี่น้อง
กูหนีก่อนไอ้สัตว์
กูขอแล้ว
ฟังฟังฟังตายซื้อเกิดได้นะ
อ๋อยิงต่อได้
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ
เอ้ากูนึกว่าคนในตี้นะเว้ย
โอ้กูว่ายาว
ยอมแล้วก็เก็บของได้ปะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยดิวดิวเราเข้าไปฟันไอ้ชื่อพังเอาไม่อยู่นอกตีนี่หว่า
เออเหี้ยกูเพื่อนด้วย
เดี๋ยวจะบอก
กูจะตายอีกแล้วเนี่ยกูถึงหยุดฟันไอ้สัตว์
เยี่ยมไอ้สัตว์
เหี้ย